ได้ไหมวะได้ไหมวะ enjoy ครับ
เอ็ด
เออ
ผมมึงก็ดูกูต่อให้เลยกูมี30โลอ่ะ
มาดิ
เออในตู้ค้างเท่าไหร่ในตู้ค้างเท่าไหร่
มาดิ
ไม่รู้
เอ้าไอ้เหี้ย
<laughs> มาแล้วว่าสามเพื่อนกูต่อให้อ่ะกูต่อให้อ่ะกูพูดแค่นี้
เฮ้ยเย็ดเย็ดมาว่ะ
เอโดมา
โอ้
เออ
ว่ะ
โห
ต่อให้อ่ะกูพูดแค่นี้แหละ
โต60พี่แถมมีการันตีด้วย
เออ10 ใบออกอะครับไง
เฮ้ย
อืม
กูก็ไม่อยากจะขิงหรอก
อันนี้มึงจิ้มตีใบเหรอ
เออมันเด็กมันรู้ให้เด็กมันดู
มัน มันไม่ถึง10 ใบ
เปล่าให้เด็กมันดูเฉย เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
หลอกเรียบร้อยเรียบร้อย
โดนกูหลอกไอ้เหี้ยโดนกู
เอ
เรียบร้อย
หลอก
อ
เรียบร้อยโดนหลอก
ไอ้เหี้ย เฮ้ยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันถ้ามันเฮ้ยจริงมันจะสุดยอดเลยนะมึงรู้ป่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ
หมดแล้วไอ้เหี้ย
เออไอ้จำลงไป
สามใบเหี้ยกดไปเถอะกดได้ออกเนี่ยชิวๆครับ enjoy ครับผม
อ่าเอ็ด
enjoy ครับ
เออ
เอ็ด
ผม
เอ็ดครับผม
เออ พี่บอยกินข้าวไม่อร่อยแล้วพี่
เอ้ย
พี่บอย
กินข้าวอร่อยไหมกิน
ข้าวติดคอแล้วอ่ะ
อ่าพี่บอย
ข้าวติดคอ
ข้าวติดคอ
ข้าวติด
ไหมข้าว
แล้ว
คอมา
ติดคอไหมพี่บอย
พี่บอยข้าวติดคอแล้วไอ้เหี้ย
ข้าวข้าว ข้าวติดคอแล้วอ่ะได้ทุกคนเลยอ่ะไอ้เหี้ยได้กันทุกคนอ่ะวันนี้
เออ
enjoy ครับผม
enjoy ครับผม